พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเมกรังอุทิตโกรัตเสนมารังทานาทิตามวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยจิตสาปราติงโกรัม
ปนาลวกมะ
อมทาตยาคังกันเตสุทานตวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทน มีฤทธิ์พิเริกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุทานุนันตังเมตังปุเสกวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคิรีเป็นช้างเมามันยิ่งนักแสนที่จะทารุณประดุจเทิงป่า และจากกราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีรดลงด้วยน้ำคือพระเมตตา ทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น โอคิตาคากมติหาจตุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังสุริมารวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโท พระจอมมุนีมีพระหฤทัยไปในที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้คือนิ้วมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบเมื่อวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามโยชน์ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น อาตวานากาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะความกล่าวร้ายของนางจินจมานวิกา ทำมาการประดุจว่ามีครันเพราะทำไม้มีสันธานอันกลม ให้เป็นประดุจมีทองด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความระงับพระหฤทัยตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนัง
อติอันทภูตัง
ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโท พระจอมมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือพระปัญญา ได้ชนะสัจจกนิครน ผู้มีอาชญาศัยในที่จะละเสียซึ่งความสัตย์ มีใจในที่จะยกถ้อยคำของตนให้สูงดุจยกธง เป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนาญาณวิธี คือรู้อาชาสายแล้วตรัสเทศนา ทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นันโทปนันทปุจกังวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเถระปุจเกนะ
ธมาปยันโตอิ
ตุปเทสวิจินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานเถระพุทธชิโนรส เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุปเทศแห่งฤทธิ์แก่พระเถระ ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ทุกขาอาทิติพุจเคนะสุทาสหทังพระมังวิสุทธิจุติมิสิปปาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกา ผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีมืออันเท้าผู้ชงคือทิฏฐิที่ตนเธอผิดดึงรัดไว้แน่นแฟ้นแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น เอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาถายโยวาจโนตินาติเน
สารเตมตันติ
อิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจค้านสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถา แม้เหล่านี้ทุกๆวัน นรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัตวะอันตรายทั้งหลาย มีประการต่างๆเป็นอเนกถึงวิโมกขสิวาลัยอันเป็นบรมสุขแล มหาการุณิโกนาโถ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณา อิตายสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพา ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายปัตโตสัมโพธิมุตตมังถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดม เอเตนะสัจวะเจนะ ด้วยคำสัตย์นี้โหตุเตชยมังคลังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ พระพุทธเจ้าทรงผจญมานะโคนโกพฤกษ์ถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมานะอปราชิตบัลลังก์อันเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัตภีเป็นประธานชั้นใด ขอท่านจงเป็นผู้ชนะฉะนั้นสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินัง สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดี รุ่งดีและขณะดี รู้ดีบูชาแล้วดีนายพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมังกายกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวาจีกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินังมโนกรรมังมโนกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทักขินา ความปรารถนาของท่านเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินานิกาตวานา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ลาพันตาเทปทักขิเน ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ส่วนเบื้องขวา ส่วน